สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ เพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ DC ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ระยองนะครับ มาติดตั้งชุดไฮบริด off grid นะครับ 24 โวลต์ 1,600 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็เกือบเสร็จ 100% แล้ว เหลือรอขาตั้งแบตเตอรี่นะครับ เอาไปให้ร้านเขาทำ ครอบกันฝนให้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ของ LV นะครับ LV Topsun นะครับ 1,600 วัตต์ เป็นไฮบริด off grid นะครับ ชุดนี้ลูกค้า เอามาทำในบ้านจัดสรรนะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ จะเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ก็จะทำเป็นระบบ ไฟนะครับ แถมให้ลูกค้านะฮะ ก็ ชุดนี้ลูกค้าจะต่อเข้ากับตัวหลอดไฟในห้องโถง 1 หลอด แล้วก็หลอดไฟ โรงรถ 1 หลอดนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ขนาด 12,000 BTU 1 ตัวนะครับ ชุดนี้สามารถใช้แอร์ได้นะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูนะฮะ นี่นะครับ เดิน main ให้ลูกค้านะครับ ติดแล้วครับ ก็จะมีหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ 1 หลอดนะครับ แล้วก็จะมีข้างนอก 2 หลอดนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะทำปลั๊กไว้นะฮะเผื่อเวลาไฟดับไฟอะไรที่บ้านหลังนี้จะมีไฟใช้ตลอดนะครับ มีปลั๊กข้างนอก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ในบ้าน 1 ตัวครับ ไฟดับไม่ต้องกลัวครับบ้านหลังนี้ นี่ครับข้างในก็จะมีปลั๊กนะครับ 1 ตัวนะฮะ แล้วก็เดินเมนไฟสำหรับแอร์ให้ลูกค้านะฮะ เดินลอยไว้ละช่างแอร์มาติดก็สามารถติดตั้งได้เลย ชุดนี้ลูกค้าก็ให้ทำเพิ่มให้นะครับ เป็น ทำเมนไฟให้เพิ่มนะครับ ต่อมาจากอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะสเปคนะฮะ 1,600 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ รับไฟจากแผงได้ 150 โวลต์ DC นะครับ ใช้ได้ 4 แผงง่ายๆ 4 แผงอนุกรมได้เลยครับ แต่ชุดนี้ใช้ 2 แผงนะครับ แล้วก็เป็นแบตเจล 100 แอมป์ 2 ลูกครับ 24 โวลต์นะฮะ ทำระบบ 24 ชุดนี้ลูกค้าซื้อมาทดลองใช้ที่บ้านแล้วนะครับ คือที่บ้านลูกค้าตอนนี้ใช้แอร์ขนาด 9,000 BTU อยู่ 1 ตัว แล้วก็มีตู้เย็น 2 ประตูขนาด 15 คิว 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ไมโครเวฟ นะฮะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะสั่งมา ใส่ที่โครงการนี้นะครับ คือลูกค้าไปลองที่บ้านก่อนว่า เซตที่เราแนะนำให้เนี่ยมันโอเคไหมนะครับ ตอนนี้ก็จะเอามาทำเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ติดตั้งนะฮะ ติดตั้งในบ้านตัวอย่างเพื่อ แถมนะครับ ลูกค้าก็จะได้ดูนะฮะ ติดตั้งก็ 90% นะครับ นะครับแผงก็2แผงนะครับอยู่บนหลังคานะครับ ใส่ตัวยึด กับกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้อง เขาเรียกแผ่นเรียบหรือเปล่า ก็ติดตั้งนะครับ 90% แล้วครับ ที่บ้านค่ายนะครับพิกัดบ้านค่ายระยองนะครับ ชุดไฮบริดออฟกริด 1.6 กิโลวัตต์ ครับเราใส่กล่อง เก็บแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จงานแล้วครับเก็บงานเรียบร้อยแล้ว จะติดต่อสอบถามได้ครับ 0879503019 0812052371 ช่างกรครับ